สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ World Camera Channel นะครับผม Rock Small View นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูฟีเจอร์หลักๆของกล้อง Action ทู ตัวนี้นะครับก็คือ DJI Action ทู ที่ใครๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับเป็นกล้อง Action Camera ตัวหนึ่งนะครับที่มีขนาดเล็กน่าสนใจตัวหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของฟีเจอร์หลักๆที่ DJI Action ทู ตัวนี้มีนะครับและยังเหมาะสมที่จะเป็นกล้อง Action Camera ของเพื่อนๆอยู่หรือไม่สำหรับยุคนี้นะครับหรือปัจจุบันนี้นะครับว่ามีฟีเจอร์หลักๆอะไรบ้างนะครับและเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอฝากเพื่อนๆนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับกับ World Camera Channel ของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับได้ทำวิดีโอดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับส่วนช่องทางอื่นๆนะครับก็เข้าไปติดตามได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาละครับฟีเจอร์หลักๆเด่นๆของเจ้า DJI Action ทู ตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเพื่อเป็นการตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับการเลือกใช้ DJI Action Camera ตัวนี้นะครับว่ามันจะตอบโจทย์กับใครบางคนอยู่หรือเปล่าที่ถามหาฟังก์ชันดีๆแบบนี้จากกล้อง Action Camera นะครับอันดับแรกเลยนะครับเขาเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กนะครับกระทัดรัดและน่าพกพาคือพกพาง่ายอย่างยิ่งนะครับตัวเขาแค่นี้เองนะครับถ้าไม่พูดถึงโมดูลตัวล่างนะครับจริงๆแล้วตัวกล้องเขาแค่นี้เองนะครับอันนี้คือฟีเจอร์แรกนะครับเล็กกระทัดรัดเล็กจิ๋วเล็กเลยจริงๆนะครับแล้วก็สามารถต่อโมดูลได้นะครับเป็นโมดูลจอนะครับแบบนี้ถึงแม้จะต่อแล้วก็ยังเล็กอยู่นะครับมาที่อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับฟีเจอร์ถัดมาที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือเป็นกล้องที่มีจอด้านหน้าเพื่อเซลฟี่ได้แบบนี้นะครับเป็น Action Camera อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปเต็มของ DJI Action นะครับว่า DJI Action ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่สองที่มีจอด้านหน้าขึ้นมานะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าแรกที่ทำ DJI Action ที่มีจอเซลฟี่ด้านหน้าเป็นตัวแรกนั่นก็เป็น Action ตัวแรกของเขานะครับและตัวนี้เป็นตัวรุ่นสอง Action ทู ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเป็น Action Camera ที่มีจอเซลฟี่ด้านหน้าแบบนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราสามารถเพิ่มโมดูลจอตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นกล้องธรรมดาปกติแบบนี้นะครับเราก็จะมีกล้องด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีจอด้านหลังนะครับแต่ DJI Action นะครับเขามีคาแรคเตอร์ของเขาอยู่แล้วเป็นผู้นำด้านจอเซลฟี่ของกล้อง Action Camera นั่นก็คือถ้าเราอยากได้จอเซลฟี่แบบนี้ซึ่งมันจะเป็นแพ็กเกจพื้นฐานอยู่แล้วนะครับโมดูลจอด้านหน้าก็อยู่ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เพื่อนๆเซลฟี่ได้เลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่นะครับยูทูบเบอร์ vlogger ที่แบบเดินพูดกับกล้องแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจอด้านหลังนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งจอหน้าและจอหลังแบบนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับบน DJI Action ทู ตัวนี้นะครับมาอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับกับ DJI Action ทู นั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเขานั่นเองนะครับซึ่งตัว Action ทู ตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเป็นระบบ Magnetic นะครับหรือ Magnet นะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับซึ่งจะทำให้การเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเขาอย่างเช่นโมดูลจอตัวนี้นะครับเชื่อมต่อกันอย่างง่ายดายแบบนี้แค่นั้นเองนะครับถ้าใครเห็น Action Camera อื่นๆทั่วไปนะครับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆจะค่อนข้างยากกว่านี้เยอะนะครับตัวนี้เป็นฟีเจอร์หลักของเขาเลยนะครับซึ่งการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นขาตั้งแบบนี้นะครับก็ยังสามารถเชื่อมต่อได้เลยอย่างง่ายโดยที่ไม่ต้องไปไข น็อตขันอะไรเยอะแยะนะครับถอดออกมาก็แค่เพียงบีบนะครับแล้วก็ถอดแล้วก็จะใส่ก็คือแค่วางลงไปแค่นั้นเองนะครับง่ายดายอย่างชัดเจนนะครับเป็นระบบเดียวที่เป็นของ DJI Action ทู ตัวนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องการเชื่อมต่อแบบ magnet นะครับเป็นระบบแม่เหล็กนะครับถัดมานั่นก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นกล้องตัวเล็กตัวเล็กน่ารักกระทัดรัดคือเล็กจิ๋วตัวนี้นะครับก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค และที่มี frame rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วยกันนะครับซึ่งตัวนี้นะครับฟังก์ชันวิดีโอนะครับก็จะมีการพัฒนาอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีการอัพเฟิร์มแวร์ให้กับเพื่อนๆแล้วนะครับใครที่มี Action ทู ตัวนี้อยู่แล้วนะครับอย่าลืมอัปเดตเฟิร์มแวร์กันนะครับเพิ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเพื่อจะทำให้ความสามารถวิดีโอของท่านได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพูดกันตอนท้ายนะครับว่าอัพเฟิร์มแวร์แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่น่าสนใจของเขานั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อไมโครโฟนหรือว่าสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับอย่างที่บอกนะครับกล้องตัวนี้ก็จะเหมาะกับงานถ่ายวิดีโองาน vlog งานอะไรต่างๆงานที่เราจะใช้งานวิดีโอแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆที่ต้องการจะเสียบไมโครโฟนแยกนะครับอย่างเช่นไมค์ wireless ที่จะเพิ่มพลังเพิ่มเสียงให้กับเขานะครับก็เสียบตรงจากช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ยู เอส บี ซี หรือถ้าเกิดเป็นช่องแจ็ค สามจุดห้า ก็แค่หาอะแดปเตอร์ที่เป็น ยู เอส บี ซี มาแปลงเสียบใส่ปุ๊บสามารถใช้งานได้เลยตัวนี้ผมชอบตรงนี้มากนะครับในเรื่องของการเสียบไมค์โดยตรงได้เลยนะครับกับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับของ DJI Action ทู ตัวนี้นั่นก็คือเรื่องของไมโครโฟน Built-in นะครับถึงแม้ว่าจะไม่เสียบไมโครโฟนแยกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถใช้ไมโครโฟน Built-in ของเขาที่เขามีมาให้มากมายถึงสี่ตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับและยังสามารถปรับ auto tune นะครับในเรื่องของการใช้ไมค์ว่าเราอยากจะเอาองศาการรับเสียงด้านไหนด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังอย่างเดียวหรือว่าจะเอาทั้งสองด้านเราสามารถปรับแต่งในเรื่องของการใช้ไมค์ built-in ของเขาได้อีกนะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นกับการใช้งานมากมายทีเดียวนะครับสำหรับ DJI Action ทู ตัวนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับฟีเจอร์หลักๆที่น่าสนใจของ DJI Action ทู ตัวนี้นะครับว่ายังเป็นกล้องที่น่าสนใจสำหรับเพื่อนๆอยู่หรือไม่ณตอนนี้นะครับหรือถ้าใครที่มองหาฟีเจอร์การใช้งานหลักๆประมาณนี้กับงานของท่านก็อย่าลืม DJI Action ทู ตัวนี้นะครับและอีกหนึ่งส่วนนะครับที่อยากจะมาบอกเพื่อนๆกันนั่นก็คือเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ล่าสุดของทาง DJI Action ทู ตัวนี้นะครับเขาก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานในส่วนของวิดีโอขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่านะครับเราก็มาดูในส่วนของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวกล้อง DJI Action ทู ตัวนี้กันนะครับว่าเมื่อเราอัพเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับที่เขาเพิ่งปล่อยมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับจะทำให้ฟังก์ชันกล้องของ DJI Action ทู ตัวนี้มีความพิเศษขึ้นมานะครับการใช้งานในส่วนของวิดีโอ ดีขึ้นในส่วนไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ กล้องตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟนนะครับนั่นก็คือ DJI Mimo นะครับและเราสามารถอัพเฟิร์มแวร์ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับก่อนจะอัพเฟิร์มแวร์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ยังใช้เฟิร์มแวร์ตัวเดิมอยู่ยังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์นะครับกับ DJI Action ทู ตัวนี้นะครับหลักๆเลยตัวนี้ครับเขาก็จะมีวิดีโอ โฟร์ เค มาให้นะครับและจะไม่สามารถตั้งระบบกันสั่นแบบ Horizon ได้นะครับซึ่งเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ของเขานะครับก็จะทำให้ส่วนงานวิดีโอของเขาตัวนี้ที่เป็น โฟร์ เค นะครับก็จะเพิ่มศักยภาพขึ้นไปเป็น โฟร์ เค สิบหกต่อเก้า นะครับที่ หกสิบ frame rate นะครับพร้อมกับสามารถเพิ่มการเปิดระบบกันสั่นแบบ Horizon ได้อีกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้าอันนี้ผมจะลองยังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์นะครับเราจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดู ถ้าเราจะใช้ Horizon นะครับเราจะสามารถเปิดได้ที่ตัวนี้นะครับนี่ Horizon ก็จะมานะครับส่วนความละเอียดอื่นนะครับเราต้องผ่านการอัพเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับกับอีกฟังอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่จะมีเพิ่มมาให้เรานั่นก็คือเรื่องของโหมด macro นะครับซึ่งจะทำให้เราใช้งานควบคู่กับเลนส์ macro ที่เขามีขายแยกมาให้นะครับใครที่แบบชอบถ่ายงาน macro แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เสริมฟังก์ชันเสริมเลนส์ macro มาใช้นะครับถ้าเราอัพเฟิร์มแวร์แล้วนะครับแล้วไปเปิดฟังก์ชัน macro เลนส์นะครับที่เมนูนะครับก็จะทำให้ขอบภาพนะครับไม่เกิด vignette นะครับจะทำให้เห็นภาพปกติเป็น macro ได้อย่างดีนะครับใช้งานควบคู่กับเลนส์ macro ที่มาใช้งานกับ Action ทู ตัวนี้ได้เลยนะครับ
Vignette คืออะไรครับ
Vignette ก็คือถ้าเพื่อนๆใช้เลนส์ macro นะครับซื้อแยกมาติดที่หน้าจอนะครับถ้าเรายังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์มันก็จะขึ้นเป็นขอบภาพนะครับเพราะว่าเลนส์ macro มันจะหน้าเลนส์มันจะแคบนะครับก็จะทำให้ติดขอบดำๆมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าอัพเฟิร์มแวร์แล้วนะครับกล้องจะมีการ crop ภาพนะครับทำให้ขอบดำๆนั้นหายไปนะครับก็จะทำให้เราถ่าย macro ได้อย่างสวยงามนะครับและดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะครับถ้าเราอัพเฟิร์มแวร์แล้วนะครับวิดีโอ โฟร์ เค ตรงนี้นะครับก็ยังจะมีการระบุเวลานะครับว่าเรื่องของการใช้งานนะครับได้อย่างละเอียดนะครับในการตั้ง โฟร์ เค สิบหกต่อเก้า ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้อีกด้วยนะครับกับอีกหนึ่งฟีเจอร์นั่นก็คือเรื่องของ Time Lapse นะครับในส่วนของ Time Lapse ตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมีโหมดในการปิดหน้าจอให้เรานะครับในกรณีที่เราถ่าย Time Lapse นะครับก็จะทำให้กล้องนะครับไม่มีความร้อนมากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราถ่าย Time Lapse เราจะต้องตั้งกล้องทิ้งไว้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์เราจะยังไม่สามารถปิดหน้าจอได้นะครับแต่ถ้าเราอัพเฟิร์มแวร์แล้วมันก็จะปิดหน้าจอทำให้กล้องนะครับมีความร้อนน้อยลงนั่นเองนะครับอีกทั้งมีโหมดปิดหน้าจอเพื่อ save พลังงานนะครับทำให้กล้องตัวนี้นะครับใช้พลังงานได้นานขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูขั้นตอนการอัพเฟิร์มแวร์กันดีกว่าพอเรา ล็อกอินมาแล้วนะครับ อันดับแรกเราต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่ตัวแอปพลิเคชันก่อนที่สมาร์ทโฟนของท่านจะต้องเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่อยู่เสมอนะ ฟังก์ชันใหม่อยู่เสมอนะครับ อัปเดตอยู่ตลอด พอเราเชื่อมต่อกับกล้องปุ๊บ มันก็จะฟ้องว่าให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะครับ ด้วยการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ลงมา แล้วก็อัปเดตที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ จะขึ้นสัญญาณสีเหลืองนะครับ แล้วมันก็จะพาเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ในขณะนี้กำลังมีการเชื่อมต่อเครือข่ายของคุณอยู่แน่ใจหรือว่าต้องการดาวน์โหลด อ่า โอเค เราก็เลือกการเชื่อมต่อนะครับว่าเป็นการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนกับกล้องนะครับนั่นเอง แล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์มาลงที่แอปพลิเคชันก่อนครับ อันดับแรก อันนี้เราก็ต้องรอเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะครับ มีความจุ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปด เมกะไบต์ นี่รายละเอียดของเฟิร์มแวร์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับ สัญญาณดีๆนะครับ ก็จะไม่นานมากแป๊บเดียว เราจะเหมือนได้กล้องใหม่เลย อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราอัพเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลองดูกันนะครับว่าวิดีโอความละเอียดวิดีโอนะครับ เมื่อเรามาที่ โฟร์ เค สิบหกต่อเก้า นะครับ ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ Horizon นะครับ นี่ก็จะมีมาให้เราเลือกแล้วนะครับ จะมีระบบการสั่นแบบอันดับแรกนั่นก็คือ Steady นะครับ ธรรมดานะครับ Rock Steady นะครับ แล้วก็ Horizon เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็รักษาระนาบให้เรา สี่สิบห้า องศานะครับ ในแนวระนาบระดับน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของฟังก์ชัน macro ตัวนี้นะครับ ที่จะเปิดให้ดูนี่นะครับคำว่าใช้งานควบคู่กับเลนส์ macro การตรวจจับเลนส์ macro นะครับ ตัวนี้ถ้าเราซื้อเลนส์ macro มาติดไว้ที่หน้ากล้องตัวนี้นะครับ เราก็มากดเปิดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะทำการ crop ภาพนะครับ เพื่อให้ได้ศักยภาพของเลนส์ macro ที่เรามาติดข้างหน้านะครับ จะทำให้ไม่ติดขอบดำนั่นเองนะครับ และก็มีฟังก์ชันในการปรับแนวระนาบของเส้น เขาก็จะมีการ calibrate กล้องนะครับ เราก็ต้องตั้งกล้องไว้ในแนวตรงนะครับ เพื่อให้กล้องทำงาน calibrate นะครับ อันนี้มีฟังก์ชันนี้เพิ่มเข้ามาในส่วนของการ calibrate แนวระนาบแนวนอนนะครับ ให้กล้องตรงจริงเวลาเราตั้งถ่ายภาพนั่นเองนะครับ เขาก็จะ calibrate ให้ก็คือเมนูนี้นั่นเองครับผม ถัดมานะครับในเรื่องของ Time Lapse นะครับ ที่จะทำให้เราสามารถเขาก็จะมีรายละเอียดบอกขึ้นมาตรงนี้เป็นรูปดวงจันทร์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดเราอัพเฟิร์มแวร์เราก็จะมีรูปพระจันทร์ขึ้นมาเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ เขาก็จะบอกว่าหน้าจอจะดับลงหลัง สิบ วิเมื่อเรากดถ่ายนะครับ นั่นเอง เราก็สามารถเลือกเปิดได้ พอเรากด Time Lapse ปุ๊บใน สิบ วิจอก็จะดับลงเพื่อไม่ให้กล้องมันร้อนเกินไปนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็จะทำให้ประหยัดพลังงานไปด้วยในตัวนะครับเอาละครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัพเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มีมาให้หลังการอัพเฟิร์มแวร์นะครับ ของกล้อง DJI Action ทู ตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์หลักๆประมาณนี้นะครับ ที่จะทำให้เเพื่อนๆนะครับมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วหรือยังนะครับกับหนึ่งขนาดของเขานะครับที่มีความเล็กกระทัดรัดนะครับพกพาสะดวกนะครับไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนนะครับก็จะสามารถพกเจ้าตัว DJI Action ทู ตัวนี้ไปได้อย่างง่ายดายนะครับกับสองนะครับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของเขานะครับได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ว่าจะเป็นติดขาตั้งนะครับติดโมดูลกล้องโมดูลจอต่างๆนะครับก็สามารถเชื่อมติดกันได้อย่างง่ายด้วยระบบ magnet อย่างง่ายดายนะครับซึ่งเป็น character ของเขานั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์นั่นก็คือเรื่องของการถ่ายภาพวิดีโอนะครับงานวิดีโอเป็นแบบ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ด้วยกันนะครับและก็ยังสามารถตั้งระบบกันสั่นแบบ Horizon ล็อกเส้นขอบฟ้าได้อีกด้วยนะครับในความละเอียด โฟร์ เค นะครับและก็อีกหนึ่งฟีเจอร์นั่นก็คือเรื่องของจอเซลฟี่นะครับซึ่งจะมีมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนั่นก็แปลว่าเรายังสามารถใช้งานกล้องตัวนี้นะครับเซลฟี่ถ่ายตัวเองได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายยูทูบเบอร์ vlogger นะครับกับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับนั่นก็คือเรื่องของการต่อไมโครโฟนตรงนี้นะครับต่อตรงได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีไมโครโฟนแยกออกมานะครับสามารถเสียบได้กับเจ้า DJI Action ทู ตัวนี้ได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการรับเสียงของเขานะครับที่มีไมโครโฟนมาให้รอบทิศทางนะครับได้ถึงด้านหน้าด้านหลังรอบตัวนะครับและยังสามารถปรับทิศทางการรับเสียงได้ในตัวนะครับว่าเราจะเอาทิศทางการรับเสียงแบบไหนนะครับตัวนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นมากเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับกับฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่มีความน่าสนใจกับกล้อง DJI Action ทู ตัวนี้นะครับและการอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ล่าสุดกับ DJI Action ทู ตัวนี้ก็จะทำให้ฟีเจอร์ต่างๆของกล้องตัวนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ฝากด้วยนะครับกับ DJI Action ทู ตัวนี้นะครับและสุดท้ายไปกว่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวิดีโอตัวนี้นะครับ World Camera Channel ของเรานะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆที่ขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับ DJI Action ทู ตัวนี้สวัสดีครับ